โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้ผมมาอยู่กับพี่ในเกม Five Nights at Freddy ภาคที่ 2 ในคืนที่ 2 กันนะครับผมว้าว ก็ขอบคุณนะผมที่มาคอมเมนต์กันเนาะในคืนแรกนะผมว่าเอ้ยแต่ละตัวมันรับมือยังไงแต่อย่างที่เห็นนะผมยังไม่มีใคร spoil ในเรื่องของว่ามันเป็นยังไงครับผมก็แค่การบอกเฉยๆใช่ไหมล่ะเพราะว่าอย่างเจ้าฟ็อกซี่นะผมมีการฉายไฟฉายใส่มันอะไรอย่างนี้ครับผมหรือว่าจะเป็นตัวอื่นให้เอาหน้ากากครอบไม่ทันอะไรเงี้ยก็ตามที่บอกมาพี่ก็เริ่มเข้าไปอ่านคอมเมนต์หรืออะไรเนาะแต่อย่างที่บอกนะผมของทุกภาคในคืนที่1เนี่ยพี่จะไม่ขออ่านคอมเมนต์นะผมเพราะว่าในคืนแรกเนี่ยมันค่อนข้างง่ายใช่ไหมมันก็ได้ให้พี่แบบว่าทำการวิเคราะห์อะไรอย่างนี้ด้วยนะผมซึ่งก็ตามนั้นเลยครับผมถึงมีการ spoil หรืออะไรมาก็ใช่ว่ากูจะเล่นผ่านใช่ไหมครับผม ใช่ปะ ถึงบอกมาก็ใช่ว่ากูจะหลบผีทันนะผมโอเคครับผมทุกคนมาถ้าพร้อมแล้วจัดเลยครับผม ก็ให้ฟังเสียงท่อใช่ไหม จากที่คืนแรกที่พี่เล่นมานะผมจะเห็นว่า ถ้าเกิดว่ามันคานเข้ามาหรืออะไรเงี้ยจะมีเสียงอะไรด้วยใช่ไหมโฟนไกลไม่ต้องฟังครับผมปิดเลยฮะ <laughs> แล้วก็นะผมอย่างที่พี่บอกไม่มี เกิดขึ้นครั้งที่2ครับผมนี่ <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้ตั้งแต่เริ่มเลยจะไม่มีนะผมในการนี่เป็นไงหมุนกล่องพี่จะหมุนกล่องอยู่อย่างนี้ครับผมแน่นอนนะสามตัวนี้ยังไม่ออกครับผมแล้วก็มีคนบอกว่าในห้องนี้ครับผมเป็นหุ่น อะไรเนี่ย animatronic เหรอ หุ่นรุ่น แล้วก็มีคนบอกว่ามันเป็นเนื้อเรื่องก่อนภาคที่1ใช่ไหมซึ่งไอ้พวกนี้มันพังอยู่ใช่ไหมครับผมแล้วมันจะถูกซ่อมใช้เป็นภาคที่1ใช่ไหมก็ขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็พวกนี้ใช่ไหมเป็นหุ่นเริ่มแรกหน้าตาน่ารักกันเลยนะครับผมเจ้าบอนนี่เฟดดี้แล้วก็ชิกกี้นะฮะ ชิก้านั่นแหละพี่รู้อยู่ <laughs> ไอ้จิกกี้ หมาผมก็ให้พี่ดูท่อดูอะไรไปใช่ไหม เฮ้ย ไอตัวนี้นอนอยู่ครับผม เฮ้ยมันมีเสียงเหมือนวิทยุด้วยว่ะทุกคนห้องเนี้ยเฮ้ยเอาแล้ว ตอนแรกก็บอกแล้วว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมึงเอาอีกแล้วไอ้ปามี่ เฮ้ยเหมือนมีเสียง เฮ้ยมีไอเด็กนี่ด้วยว่ะ อะไรอะบอลลูนนะผม บอลลูนโอเคมันจะไม่ออกใช่ไหมไอตัวเนี้ย ไม่ออกนะ ห้องเนี้ยเหมือนมีเสียงวิทยุครับผม มันมีอะไรหรือเปล่า เอาละ ไอชิกกี้มาแล้วครับผมทุกคน อยู่ไหนวะ โอ้โหมาส่องตะใกล้เลยลูกพ่อ ก็อย่างที่บอกอะเราเล่นแรกๆเราอาจจะยังไม่รู้เนาะ ในคืนแรกอะพี่ไม่รู้ของจริงครับผมเฮ้ยมีเสียงมา มีเสียงมาครับผม เฮ้ย แม่งห้อยหัวอยู่ <laughs> มันห้อยหัวอยู่ข้างบน อุ้ย โอเคคืนนี้ฟ็อกซี่ยังไม่มาฮะแต่ว่าเจ้าบอนนี่อุ้ยพี่ใช้แบตเยอะไปปะวะ ใช่พี่ใช้แบตเยอะไป เอาแล้วกู อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียงคานครับผม ถ้ามันมาพี่จะทำไงอะ อุ้ย แม่งเข้าท่อไปแล้วครับผมไอ้บอนนี่ เอาอุ้ย เฮ้ยข้างหน้าเปิดไฟฉายไม่ได้ ทำไมอะ เมื่อกี้ไฟฉายเปิดไม่ได้ครับผม โอเคมันยังอยู่ฮะยังอยู่ฮะ บอนนี่ยังอยู่ข้างในท่อนะผม อุ้ยฟ็อกซี่มาจนได้มีคนบอกให้ส่องไฟฉายใส่มันนะผม1 ถึง 5ใช่ไหมหรือว่าเท่าไหน1 2 3ไปแล้วครับผมโอ้โหเอ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเอาออกได้ยังอะ เฮ้ยเมื่อกี้ไอ้บอนนี่มันมา พอเราครอบอ๋อเราครอบแล้วเหมือนกับเป็นการหลอกมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผม มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปไหนวะอุ้ยโอ้โหกล่องกูก็ต้องหมุนกล่องก็ต้องหมุนกล้องก็ต้องดูโอ้โหเจริญ อือหือ ชิกกี้นะผมอยู่นี่เลยนะฮะ โอ้โห โอ้โหแม่งมากันพึบพับเลยอะ ไอ้ฟ็อกซี่ก็มาอีกกล่องกูก็ต้องหมุนเอาจริงดิ อุ้ยเฮ้ยเฟดดี้มาอีก เสียงคานก็มาเฟดดี้ก็มาทำไงวะ เฮ้ยทำไงอะ ชิบหายแล้วครับผม เฮ้ยทุกคน พี่ไม่ใช่ว่าไม่กลัวไม่ตกใจเลยนะผมโอ้โหแม่งมายืนเฉยๆเลยอะทำไงวะเนี่ย ถ้าเกิดยังไงครับผมเฮ้ยมันหายไปละ เฮ้ยโอ้มันอยู่นี่ครับผมครอบเหรอครอบหัวครอบหัวไหม มันจะไปตอนไหน แล้วมันต้องครอบนานไหมอ่ะ โอ้ยงานเข้ากูแล้ว แม่งมากันแบบพึบพับเลยครับผม เฮ้ยทุกคนโอ้โห คือคืนสองจริงหรือเปล่า <laughs> นี่มันคืนสองจริงหรือเปล่าครับผม ต้องดูท่อด้วยใช่ไหมโอ้ยแบตกูครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะพี่เอ้ย ไอ้นี่ก็มาอยู่ตรงนี้วิทยุ นี่มึง ถามจริงเหอะ รอต่อคิวกันเข้ารูเลย <laughs> รูเดียวนี่พวกเองรอต่อคิวกันเข้าขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ทำไมคืนสองเองนะเว้ยทำไมมากันแบบ เยอะเกินไปป่ะวะ เมื่อคืนพี่เห็นไอ้ฟ็อกซี่บอนนี่ ชิกกี้ เฟดดี้บอนนี่ชิกกี้ ฟ็อกซี่แบบหุ่นยนต์ก็เตรียมรอเข้ารูครับผมแล้วก็ฟ็อกซี่แบบ ไอหุ่นภาคแรกอะ คือขนาดนี้เลยเหรอ นี่คืนสองเองนะเว้ย ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผม จะได้เล่นไหวนะฮะ <laughs> กำลังใจนะผมจากทุกคนนะผมก็ช่วยกันแชร์นะผมให้มีคนดูเยอะๆด้วยนะพี่ก็จะได้แบบ <laughs> มันจะได้มีพลังครับผม <laughs> ได้รู้ว่ามีคนดูแล้วมันจะได้มีพลังครับผม มาเถอะไอ้ผีพวกเนี้ย เดี๋ยวเจออันนี้คืนสองอยู่ไงก็ยังทำท่าแบบแสดงอาการตกใจไปงั้นแหละครับผม ปากดีเดอะซีรีส์ก็ให้ มาดิ ออกมาแบบคืนที่แล้ว เดี๋ยวจะเอาไฟฉายตบหน้าเรียงตัวเลยเดี๋ยวก่อน <laughs> นี่ โอ้โคตรจะโหดครับผมทุกคน <laughs> เดี๋ยวแม่งออกมาแบบเมื่อกี้จริงแล้วมึงเอ้ย จะทำยังไงวะเนี่ยโอ้แต่เมื่อกี้จริงๆนะผมไอ้นี่มันรอต่อคิวเข้าเลยไอ้ฟ็อกซี่หุ่นยนต์น่ะ มันเกินไปปะวะ แล้วมีคนบอกว่าฟ็อกซี่มาให้ฉายไฟฉายอะผมประมาณ5 ครั้งใช่ไหม กดเร็วหรือกดช้าไม่รู้เดี๋ยวพี่ลองดูว่าผม แล้วเมื่อกี้ทำไมมันถึงมาแห่พี่อะ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ เปิดกล้องนานไปใช่ไหมอาจจะว่าเปิดกล้องนานไปใช่ไหมครับผม โอเคครับผมยังเงียบอยู่ฮะ คืนนี้ทำไมเอ้ยเงียบเหงาจังเฮ้ยทำไมกล้องพังเฮ้ย โอ้โห ไอ้ฟ็อกซี่ตัวนี้มันเป็นอะไรของมันวะฮะลงมานี่ดิลงมาคุยกันหน่อยดิ เอ๊ะเป็นคนยังไงเนี่ยชอบขึ้นไปข้างบนเนี่ย เขาไม่ให้ขึ้นข้างบนเอาเฮ้ย ไฟฉายใช้ไม่ได้อีกแล้วเป็นไรวะ ไฟฉายใช้ไม่ได้อ้าวโห จิกกี้มาเว้ย ครอบหัว ต้องครอบนานไหม โอ้ยแม่งไม่ไปด้วย ตอนนี้ยังไม่มีใครมาที่ท่อนะครับผมอุ้ยบอนนี่มาแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยมีเสียงมาอีกแล้วครับผมตื่นดื่มทุกคนลองใส่หูฟังดูนะผมจะได้ยินเสียงมันจะเป็นเสียงดนตรีแบบ ถือดื่ม ถือดื่มอะไรมันเนี่ยนั่นไงพวกมาแล้วกู มันจะมีเฮ้ยโอ้โหมีคนคานผมฟ็อกซี่มากูจะบ้าแล้วจะผ่านยังไงวะเนี่ยโอ้ย ชิกกี้โอ้ยเฟดดี้ ชิกกี้เฟดดี้มาอีกแล้วครับผม อะไรของพวกมันวะ แล้วพี่ต้องครอบถึงไหนเนี่ย เฮ้ยมีเสียงคานอีกแล้วโอ้ยเฟดดี้ เมื่อกี้มีเสียงคานอีกแล้วครับผม เฮ้ย โอ้ยเฟดดี้อย่าเพิ่งหลอกกูดิ รอก่อนได้ไหมโอเคโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรฮัลโหลมาแล้วอะไรฮัลโหลเฮ้ยอะไรฮัลโหล เฮ้ยเป็นคนฮัลโหลด้วย ไม่รับโทรศัพท์ <laughs> เฮ้ยมีคนคานอีกแล้ว ชิบหายแล้วครับผมคานกันไม่พักเลยอะ ตี 3เองนะเว้ย โอ้โหกล่องกูโอ้ยกล่องก็ต้องหมุนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไร เฮ้ยเมื่อกี้อะไรไอ้เฟรดดี้เหรอโอ้โหไอ้ตัวนี้ก็มาอีกแล้วเมื่อกี้เห็นใครคานมาเฮ้ยถามจริงๆเหอะนี่ตี 2จริงหรือเปล่าคืนที่ 2จริงหรือเปล่ากูถามก่อน เฮ้ย เราต้องครอบหัวให้เร็วเหรอหรือยังไงเมื่อกี้เมื่อกี้พี่คือพี่ตกใจแล้วมัน <laughs> แล้วเมาส์มันไปครอบเองเลยนะผมเอาชิกกี้มาอีก แล้วใครอยู่ในท่อวะเมื่อกี้เห็นแวบๆเฮ้ยนั่นน่ะ มันมีเสียงคานท่อมาจริงๆด้วยครับผม เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหยไอเด็กนี่มา เฮ้ยไอเด็กนี่ทำไงอ่ะ เฮ้ย ยังไม่มีใครบอกนะฮะว่าไอเด็กนี่มาทำไงแต่พี่รู้สึกเหมือนมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่ามันจะกินไฟฉายพี่ใช่ไหมพี่ต้องครอบนานไหมอ่ะ มันจะกินไฟฉายกูไหมอ่ะ เอ้ยนั่นไงไฟฉายใช้ไม่ได้เอ้ยใช้ได้อยู่เว้ย เอ้า แล้วมันทำไงวะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ฟ็อกซี่เอ้ยฟ็อกซี่ไปแล้วครับผมเฮ้ยฟ็อกซี่มันมาไวไปไวนะฮะโอ้โหแล้วแม่งเสียงคานคือซ้ายขวาเลยอ่ะ มึงจะเอาอะไรเนี่ยไอ้ไรตัวนี้มันเมื่อไหร่มันจะไปอ่ะ ฉายหลายรอบแล้วเนี่ย กล่องก็ต้องหมุน กล่องก็ต้องหมุนแล้วไอ้ตัวนั้นมันคือตัวอะไรวะ เนี่ยมันไม่ไปอ่ะเอ้ยอะไรโอ้โหชิกกี้ มึงไม่ให้พ่อพักเลยเหรอ ไอ้ตัวนั้นมันไม่ไปอ่ะฉายหลายรอบแล้วกูฉายหลายรอบแล้วนะ เฮ้ยทำไมมีเสียงคานเยอะจังวะ เฮ้ยทำไมมันคานกันไม่พักเลยซ้ายขวาซ้ายขวาเลยเนี่ย ไอ้เนี่ยมันไม่ไปอีกแกไอ้นี่คือฟ็อกซี่เหมือนกันใช่ไหมครับผมแต่เป็นหน้าตามันคือฟ็อกซี่นั่นแหละแต่เป็นฟ็อกซี่แบบขนมหวานเฮ้ยอะไรวะขนมหวานเฮ้ยตัวมาอีกแล้วไอ้นี่มาอีกแล้วไอ้นี่ต้องจำได้ต้องสแกนครับผมนี่ไง นี่ไงรอบแรกไม่มีพลาดรอบสองไม่มีพลาด นานไหมมันไปยังเฮ้ยมันไปยังอ่ะเฮ้ยโอ้โหกล่องเดี๋ยวกล่องก็ต้องหมุนเฮ้ยข้างหน้าทำไมใช้ไฟฉายโอ้ยเฟดดี้เฟดดี้ เฮ้ยคืนที่สองจริงป้ากูถามเอ้ยถามจริงๆเลยโอ้โห แม่งมาไม่พักเลยครับผมคืนที่สอง เฮ้ย เฟดดี้ไปละเฟดดี้ไปละหมุนกล่องต่อกล่องก็ต้องหมุนนะผมผีก็ต้องหลบอะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคืน3คืน4นี่พี่จะไม่ให้แบบตกใจอะไรแบบนี้เลยนะผมพี่จะกล้าแข็งครับผม <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์ก็ให้ เฮ้ยเสียงเริ่มแหบแล้ววะพี่ว่าพี่เล่นเกมผีเยอะเนี่ยเสียงมันเลยแหบครับผม ใช่ไหมเฮ้ยแต่มันตี 5แล้วนะหมุนกล่องก่อนหมุนกล่องก่อน หมุนกล่องก่อนหมุนกล่องก่อน ลิ้นเริ่มพันกันแล้วอุ้ยฟ็อกซี่มา1 2 3 4 5ไม่ไปอ่ะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ก็โอ้โหซ้ายขวาก็ต้องดูหน้าก็ต้องดูกล่องก็ต้องหมุน ภาคนี้พี่ว่ามันเวอร์เกินว่ะจริงๆ ทำไมมันมีตัวเยอะจังวะเอามันไปแล้วเว้ย อ๋อฉายมันซ้ำๆใช่ไหมเอ้า Easy ฮะ <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์ก็ให้เอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนตอนเริ่มเกมเลยอ่ะ อุ้ย ชิกกี้มองพ่อทำไมเนี่ย เฮ้ยทำไมมองพี่แบบนั้นวะ เฮ้ยนี่เราถึงก็ได้ขึ้นหุ่นมาที่ห้องแบบ มันเป็นเหมือนห้องอาหารในภาคที่1เลยนะผมโอ้โหไอ้บอนดี้ ไอ้หุ่นอันเนี้ยมันคือหุ่นเมื่อตอนภาค1นะผมและห้องอาหารเนี่ยคือห้องภาค1ใช่ไหมโอเคครับผมทุกคนก็จบไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อคืนที่3ใน EP ต่อไปเลยแล้วกันเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมไปละ